ออกมาละ กว่าจะมาได้ รอตั้งนาน วันนี้จะลอง HOT Cup Black ชาบูซู น่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะผมไม่ได้ต่อไมค์ เขียนไว้ว่าล้อได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน ทำไงไม่รู้นะครับลองดูแล้วกัน แต่แดง มองไม่เห็นหรอก แดง แล้วไงต่อ เปิดฝาก่อนใช่ไหม อ๋อแล้วไงต่อครับ แล้วก็เอาออกมา เอาเนี้ย เอาเนี้ยใส่ไปในนี้เหรอ ใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปแล้วนะครับแล้วไงต่อครับ ใส่น้ำเหรอ แกะซองโฟย นำถุงความร้อนออกมาและวางลงในถ้วย และเติมน้ำแค่ ขอบถ้วยด้านล่าง เนี่ยนะ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นตั้งนะเอาน้ำก่อน แดง เห็นคุณแม่ด้านหลังด้วยนะ เราว่านะ ต้องทำหกแน่เลย เอานี่ออกมาก่อนดีกว่า เอออย่างนี้ดีกว่า เอาแล้วไงต่อแล้วก็เอา นะฮะใส่แล้วครับ แกะถุงบะหมี่ เครื่องปรุง อะไรก็ได้เนี่ยโอ้เชี่ยร้อนมากเนี่ย แล้วน้ำมันกระเด็นด้วยนะ แกะไม่ได้ครับ อ่าใส่ไปแล้วใส่แล้วใส่เครื่องปรุงเหรอ แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหม แล้วก็ใส่น้ำถึงไหนอ่ะ ใส่น้ำ เสร็จแล้วก็ ปิดฝา รอห้าถึงสิบนาที Siri Hey Siri カウントダウンじゅっぷん。
じゅっぷんのタイマーを作成しました。カウントダウンを開始します。
เสร็จแล้วครับรอสิบนาทีนะครับ ซอสแม่งกระเด็นอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สอน สอนชีวิต สอนชีวิต ถ้า <laughs> อ่านผิดขอโทษนะครับ รอห้านาทีครับไม่ร้อน ไม่ใช่ร้อนมากจะร้อนกว่า ตรงเนี้ยร้อนตรงเนี้ยอุ่น ตรงเนี้ยร้อน รอห้านาทีนะครับ ตรงไหนอะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับผม วันอังคารนะครับ ได้ยินเปล่าไม่รู้ อุณหภูมิบางพลี นี่ครับอุณหภูมิ บางพลีสามสิบสามองศากินอะไรครับกินอะไรครับ กินบะหมี่อ่าอะไรนะมันบอกว่าอะไรวะ <laughs> HOT CUP Black บัค black ชาบูอะไรเนี่ยนะครับ ใส่น้ำปกติครับไม่ต้องใส่น้ำร้อนครับเดี๋ยวมันจะร้อนเอง เนี่ยมันร้อนมากแล้ว คือไม่ต้องไม่ต้องต้มน้ำรอครับ ก็คือใส่น้ำปกติเนี่ยนะมันจะร้อนเอง มันจะร้อนขนาดไหนผมไม่รู้นะ รอห้านาทีถึงสิบนาที เดี๋ยวลองห้านาทีดีกว่า เพราะว่าหิวแล้ว ได้ยินแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ ตันตันตัน น่าจะได้ยัง อีกห้าสิบวิ ลองเปิดดู <laughs> ใจร้อนครับใจร้อน โอ้ควันขึ้นเห็นป่ะเห็นกล้อง เห็นป่ะครับ ไม่เห็นเนาะควันมันขึ้น เห็นไหมครับควันขึ้นโอ้ แม่เจ้า ใช่ป่าวะกินอย่างนี้ป่าวะ ถ้วยมันใหญ่นะถ้วยมันใหญ่มากนะครับเนี่ยแต่ว่าเส้นบะหมี่มีแค่ตรงนี้นะครับ กดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณครับผมแล้วก็ Z T A Z นะครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับน้อง ผมกินแล้วครับแข็งๆเนี่ยนะ ทำไม work ก็เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่ครับ อืมอืมอืม โอเคโอเค รสชาติใช้ได้ครับ น้อยไปหน่อย อืม เส้นมันเหนียวมาก เดี๋ยวลองน้ำซุปว่าร้อนเปล่า อืมร้อนครับร้อน โอเคเลยครับ ใช้ได้ครับ น้ำซุปร้อนมาก นี่อะไรนะ ร้อนอะร้อน ใส่ข้าวน่าจะอร่อยนะครับ จะเอาข้าวมาใส่ เอาข้าวมันไก่มาใส่นะครับ เอาช้อนออกมาก่อน กลายเป็นข้าวต้มแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อืม ร้อนมาก มันร้อนตลอดอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ ปกติมันจะกินกะกินไปกินไปมันก็จะแบบ มันก็จะอุ่นใช่ไหมแล้วก็มันก็จะเย็นแล้วมันมันก็จะไม่ค่อยอร่อยแต่ไอ้นี่มันร้อนตลอดเลยอร่อยดี ร้อน เขียนว่าอะไรอ่ะ กินน้ำตาม ร้อนมากอ่ะน้ำซุปแม่งร้อนมากเลยนะ อากาศร้อนๆ <laughs> กินบะหมี่ร้อนๆทรมานมาก มันอิ่มเพราะน้ำว่ะผมว่า ร้อน โอ้ร้อน ไม่ไหวแล้ว หาน้ำกินดีกว่าไม่ไหวแล้ว อืม ชื่นใจ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้อิ่มแล้วครับ มันร้อนหัว มันร้อนหัว ร้อนหัว โอ้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแม่งหก อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ ไร้สาระมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ จริงๆแล้วตอนแรกคิดไว้ว่าจะคุยเรื่อง ซีเรียสหน่อยนะครับ เรื่อง Basic Income เห็นวิทยุเมื่อเช้าผมฟังวิทยุ <coughs> ช่วงเช้าๆอ่ะ เก้าสิบจุดห้า เดี๋ยวอะไรเนี่ยเขาคุยเรื่อง เขาเล่าเรื่องอ่า อะไรนะ เป็น เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่จะเอามาใช้ ในประเทศไทยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยเชื่อมโยงไปกับ Basic Income Basic Income ก็คือว่า ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยจะเป็นคนจ่ายให้กับ ประชาชนทุกคนเลยนะครับเป็น Basic Income อายุกี่ อายุเอ่ออะไรนะกี่ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยก็จะได้รับ เป็นเงินเดือนฟิกตายตัว อะไรประมาณนี้ครับเขาเรียกว่า Basic Income แล้วผมผมคิดไว้ว่าในอนาคตอันใกล้นะครับประเทศอื่นๆเนี่ยเขาจะเริ่มทำกันแล้ว ก็คือฟิกไว้เลยว่าสมมติว่า ประเทศไทยก็จะเป็น เอ่อเท่าไหร่อ่ะขั้นต่ำ เงินเดือนขั้นต่ำหรืออะไรเงี้ยแหละสักอย่าง ตั้งขึ้นมาไม่ยากนะครับผมว่าไม่ยาก ไม่ยากและมันมีงบอยู่แล้วอ่ะ กลไก กลไกก็ไม่ยากนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับว่าจะทำหรือไม่ทำ ถ้ามี Basic Income ก็ happy ทุกคนนะผมว่านะ ก็คือเอ่ออย่างเช่นถ้าเป็น คนที่ทำงานอยู่ประจำอยู่แล้วเนี่ย สมมติว่าเขา สมมติว่าเขาได้รับอยู่สองหมื่นใช่ไหมแล้วถ้า Basic Income ก็ถ้าเป็นหนึ่งหมื่นใช่ไหม ก็บริษัทก็จ่ายแค่หนึ่งหมื่นเป็นให้ให้เป็นสองหมื่น จบ ถูกไหมบริษัทก็ save ได้นะครับ ค่าแรง แล้วแต่แล้วแต่นะแล้วแต่บริษัทจะคิดนะครับแต่ว่า Basic Income น่าสนใจนะครับ ถ้าเราทำ สกุลเงินเป็นดิจิตอลจริงๆนะ เพราะว่าเมืองไทยมัน แปร แปรรูป ผมว่าโอเคอยู่นะครับอย่างเช่นตอนนี้มันมี มันมีระบบคนละครึ่งอยู่แล้วอ่ะ ก็ประดับไปอีกนิดนึง ก็ไม่ยากครับ คิดว่าจะคุยแต่ว่า ขี้เกียจแล้ว <laughs> จริงๆนะน้องถ้าน้องๆไม่รู้สิคนที่ดูอยู่นี่อายุประมาณเท่าไหร่นะแต่อนาคตของน้องๆนะ มันจะต้องมีเริ่มแบบมีเริ่ม เริ่มที่จะมีประเทศที่ทำ Basic Income อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็ มีคนนะครับมีคนแบบว่า มาบอกว่าเฮ้ยน่าจะมีเป็น Basic Income แล้วนะ พวกด็อกตงด็อกเตอร์เขาก็คิดไว้หมดแล้วนะว่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็คงเร็วๆนี้แหละ จะได้ได้เห็นนะครับ ถ้าทำสกุลเงินดิจิตอลแบบ อย่างนั้นนะ ผมแนะนำให้มันเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ <coughs> ถ้าใครสนใจก็ลองติดตามดู <laughs> ถ้าวันไหนแบบ อารมณ์ที่แบบ อารมณ์ อารมณ์อยากคุยก็จะมาคุยเรื่องเรื่องนี้ด้วยละกัน โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ เซลลา